สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลลุงพลก็มาแล้วนะคะนี่ ลุงพลมาถึงก็ทำงานเลยนะคะ FC นะคะ
งาน ที่นะครับเนี่ยงานละเอียดนะครับ พูดแล้วจะหาว่าโม้
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
ครับ
วันแรกก็เอามาใส่เขียวเนาะ
พอเขาหันหลังให้
วันที่สองป้าไม่รดน้ำแค่นั้นแหละ
เหี่ยวเลย พอเขาหันหลังให้เหี่ยวเลยเลยลุง
ป้านี่ ดูแลหญ้าแค่นี้ก็ดูไม่ได้
ดูแต่ปูไม่กวาด
เป็นจังไหนดิ
กวาดมา
ดูแต่ปูไม่
กวาดมา
เฮ็ดมองมันที่ว่า สมควรสิออกนั่นล่ะ
ลุงกำลังรดน้ำอยู่นะคะ
เข้าตรงนั้นแหละ
นี่นะมันจะตกเมื่อวานนี้ไม่ได้ล้างก็เลยเช็ดเอา ขอบสเตนเลสนะเอาให้มันเลื่อมๆได้ก็โอเคนะ
ครับ
ครับผม
ยังไงก็ต้องร่วม
ครับเจ้านาย เดี๋ยวทำให้ครับ
อะไร
เจ้านายสั่งไง เจ้านายสั่งลูกน้องต้องทำตาม เรามันวิศวะเกิน
ธรรมดาเดี๋ยวฟัน แรกๆมันก็
เดี๋ยวฟันต้องใช้เจนเลย
การโฆษณาไปเลย
พูดเดียว ต้องใช้เจน
ถ้าไม่เชื่อก็ลองใช้ดูนะครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองใช้
เพียงแค่นิดเดียว
ลองใช้แล้วจะหยุดใช้ก็ไม่ได้นี่ครับ
ลุงกำลังรดน้ำหญ้าญี่ปุ่นอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
เห็นไหมเนี่ยที่ตะวันนั่งน่ะเขานั่งเรียบร้อยนะ นั่งแบบฟังถ้ำน่ะ นั่นแหละอาจจะ8คลิป ถ่ายคนหล่อ
เฮ็ดจังไดล่ะจังสิได้8คลิป
ถ่ายคนหล่อรดน้ำต้นไม้
จังไดล่ะจังสิได้8คลิป
ถ่ายน่ะเพชรยังไงสิได้8วันหนึ่งต้องได้30เด้อ
โอ้ยบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ
ถ้าไม่ได้ 30นี่
อันนี้เพิ่งได้
ผิดกฎนะ
เพิ่งได้3
ฮะ
ผิดกฎ
บ่เป็นหยังค่ะขอให้ลุงจิมได้เถอะ
ลุงจิมเพิ่งได้3คลิป
สวัสดีครับ
เพิ่งได้คลิปเดียวเอง
เพิ่งได้3คลิป
ก็ไปซื้อดิร้านมันยังไม่ปิดอ่ะ
อะไรนะยาย
เพิ่งได้2คลิปเอง
มันต้องให้ได้นะยาย
ไม่เป็นไรค่ะ
ยายต้องพยายามไม่งั้น
พยายามอยู่ค่ะ
เราจะพิจารณานะครับในการถ่ายทำคลิป แต่ว่าไม่ขยัน ต้องให้ได้ยาย
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ได้ค่ะ
ให้ได้เท่าไหร่นะ
ให้ได้20ก็ได้
โอ้โห
วันนี้หนูขอให้ได้5ก็พอแล้ว
ถ้าได้20เนี่ยสงสัย
อยู่แบบสมถะ
ธรรมถะ
สงสัยแบบเมื่อกี้ก็อุตส่าห์ไปต้มผักกาดคุณเน่งอะกินกับน้ำไอ้เต้าหู้มาเมื่อกี้นี่
ไม่น่าเชื่อเลย
ต้มจืดเต้าหู้ใส่ผักกาดขาว
ว่าช่างดำจะเอาคำนี้มาใช้ได้ยังไง
FC ครับ รู้ไหมเรามาดูอะไรครับ
ดูพระเอกค่ะ
สร้างภาพจริงๆนะ
ชี้มือไปนะชี้มือไปนะ
ดูพระเอกค่ะ
เอ้ยดูพระเอก
ดูพระเอกหล่อค่ะ
ดูพระเอก
พระเอกเกาหลีค่ะ
พระเอกเกาหลี
ใช่ค่ะ
คิดเป็นอย่างอื่นบ้างนะ
ดูพระเอกเกาหลีรดน้ำต้นไม้ใน
ใช่ค่ะ
FC
เนาะ
ดู FC เหมือนเรามาดูแข่งเรือ นั่งเรียงเป็นแถวเลย
ลุงจิมก็ถ่ายไปให้เขาเล่นอีกแล้ว
นะ ฮะ
ลุงจิมอย่าลืมนะ เข้าไปถึงช่อง7 ช่อง8แล้วเด้อ
สร้างภาพแล้วเขามองดูหน้าเลย
ผมอยู่ใน
เงยขึ้นมาหน้ามืดเลย
มีผมไหม
ไม่มีคุณมีแต่คนอื่น
บอกว่ามีผม
ก็ผมว่าค่อยๆนั่งดีกว่ามั้งผม
เออ
โอ
ว่า
ก้มแล้วเงยขึ้น้มาหน้ามืด
เขาไปถึงนู่นละเด้อ
โอ้ อ่ะด้านนี้ก็มาดูผู้ชาย FC ผู้ชายเมื่อกี้ผู้หญิงนะฮะอันนี้ผู้ชาย ผู้ชายนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
ครับ
โอ้ยอย่ามาหาว่าอะไรป๋า
ยังไงก็รักเหมือนเดิมนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุบจุบ
เริ่มมีการ
รักครับยังไงก็รักเหมือนเดิมนะคะ
เริ่มมีการขโมยซีนกันแล้ว
จุบจุบ
ไม่ทำยังไงก็ไม่เหมือนต้นฉบับหรอก
ไหนต้นฉบับแล้วต้นฉบับ
ไม่เหมือนต้นฉบับ
ลุงพลกำลังรดน้ำต้นไม้ค่ะ
ต้นฉบับ
รักนะจุ๊บจุ๊บอ่ะ
ช่างดำเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันมีอย่างกันอีกแล้วนี่
อะไรเนี่ยเขาให้ทำอะไรช่างดำช่างดำทำสินี่หันมาทางนี้บ้าง
เร็วเร็วเร็ว เอายังไม่พูดเลยยังไงก็รักเหมือนเดิมนะคะ
ลองพูดหน่อยพูดด้วย
อ๋อ
พูดด้วยช่างดำ
โอ้ย พอแหละมันสงวนมันต้องมีขาคายให้แบบนี้
โอ้มีค่าคายด้วย
เอานี่เอา
โอ้เอาค่าคายไป5 บาท
ค่าคายแบบไหนเนาะเนี่ย
โอ้ยค่าคายเยอะเหลือเกิน
เอานี่ค่าใครนี่
ช่างดำดิโอ้ยช่างดำโอ้
โอ้ย
มีค่าคายด้วยเหรอ
อย่าลืมนะแล้วคายออกมาด้วย
บอกว่าซื้อน้ำโคก
เนี่ยกินก็แล้วคายออกมา
เอาเร็วพูด
บอกว่าซื้อน้ำโคกซื้อน้ำโคก
เร็วเร็วเอาหนึ่งห้า
รักนะ
อะไรนะทำซิ love ใหม่สิ
เฮ้ย ทำครั้ง หนึ่งเท่าไหร่ 20 บาท
love love
มันมีหยังเดี๋ยวนี้
ทำวันสัก 100 ครั้งไง
ก็มันยังไม่ได้ love love เลย
เขาก็บอกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
อันนั้นมีแกฝากซื้อน้ำโค้ก
อ๋อรักนะจุ๊บจุ๊บเลยเหรอ
แล้วไง
โอ้โห สุดยอด
ฮะ เหรอ
จบจบจบมาทางนี้ดีกว่า
ยังไงก็รักเหมือนเดิมนะคะ
มาของแม่ฮันนี่ดีกว่า
เน็กเน็กจุ๊บจุ๊บ
ไปช่วยเขาหน่อย
มา
เผื่อเขาให้ผักสักคำ
เอาน้องโอ้ก็ทำเหรอ โอ้คนหล่อก็ทำนะคะ FC นี่ โอ้ย อันนี้เขามาไว้ข้างบังทำไม เอาออกได้ไหม มันบัง
โอ้มันบัง
มันบังคนหล่อ
เดี๋ยวเราจะไป
มันไม่เห็นคนหล่อนะคะ เอาคนหล่อสักนิดหนึ่งก่อน
คนไม่หล่อก็ถ่ายได้นะคะ
ฮะ ถ่ายได้หมดแหละ เมื่อกี้มันบัง
หรือป้าแตนจะเอาโอ่งมาวางตรงไหน ว่างรอบนี่ละ ข้างๆนี่ละแล้วก็ให้เฮาเอาหินมาเท
ว่างสักวันได้ไหมเนาะ ว่างเราจะเอาองค์เท มันจะถมองค์ไปเลยนะ
อ๋อทางนู้นเขาทำอะไรกันปลูกผัก
แม่ไปเบิ้งแม่ทางนั้นไปเบิ้งแม่
เออเดี๋ยวจะไปได้
ไปแม่
เอาอันนี้ก่อน
เขาไปทางนู้นน้ำเอาเส้นละซองสองอย่างเข้าหากันโลดจ้ะ
แม่นเหรอ
เมื่อฝากกล้องผมไปด้วย
เอามา
เดี๋ยวผมจะขัดทางนี้ก่อน
โอ้เอากล้องคุณใส่กับอะไรเอาไปตั้งเฉยๆเหรอ
คัดไปคัดไป
อันนี้ก็ยังไม่ครบเลยนี่
อะไรแม่ลุงเห็นไหมแม่
มันยังบ่แล้วมันค่อยสิคัดต่อไปอยู่แต่ว่าเจ้ายังเฮ็ดบ่แล้ว
อันนี้เหลือ 1 นาทีโอเค
พูดไปทางพูด
คลิปนี้ FC หัวด่วนแล้วนี่ ข่อยพาเพิ่นเงิบเลยนึงหันนี่
ฮัลโหลครับผม
โอ้ย
แคมจำ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
นี่ก็ปู
คุณลุงก็
ยาแนว
มาถึงแล้วนะคะ FC ในน้ำเมฆก็สวยงามนะคะนี่
ตบส่วนที่มันยัง เหลือเนาะ ให้มันเนี้ย
ให้มันเนียนให้มันขาวีให้มันเข้ากัน
เมฆก็เป็นส ฟ้าเขียว ดูสิ
เนี่ย
เมฆสวยมากเลยนะคะ FC เนี่ย
นี่นะคะสองหนุ่ม
มันเป็นคือ
เหมือนฝนจะตก
ไม่รู้ว่าหนุ่มไม่รู้ว่าสาว
แต่ก็คงไม่ตกนะคะนี่ จะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตะวันก็อยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันมองไม่เห็นนะคะ มีแต่เมฆปิดบังไปหมดเลยนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
ต้องสิเขาไปเห็นค่า
นี่นะคะ
ไป
โอเคครับผม
ตรงไหนมองเห็นเมฆก็จะมีสีฟ้า ออกมาตรงไหนมองตรงไหนมันปิดหมดมันจะไม่มีสีฟ้าออกมาเลยนะคะ
งานเป็นงานที่สบายมากเลยนะทุกคน เราสามารถนอน เขาเรียกว่าทำงาน อย่างสบาย